สุบิดสวัสดีเพื่อนที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมสังโฆครับในช่อง สังโฆ Channel x1 ครับมาหนึ่งร้อยสิบบาทเพื่อน รอบฝากเข้ามารอบที่สามแล้วนะครับก็ โอ้โหทุนหลักสิบหลักร้อยครับคอนเซปต์เทคนิคช่องนี้ปั้นไปแตกพันอยู่เพียงพอไม่เอาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็เล่นแบบ safe safe กำไรนิดหน่อยให้รีบออกรีบถอยรีบหนีดีที่สุดครับอย่าอยู่นานนะครับผม ก็ลุ้นกันครับยาวไป จัดมาครับอุ้ยมีลุ้นครับ J K J ช่องแรกสวยสวยครับมา ติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมแจกทุนดีๆครับสังโฆ Channel x1 นะถ้าผู้ติดตามถึง ห้าร้อยผู้ติดตามเมื่อไหร่ผมแจกทุนเมื่อนั้นนะครับนะ โอเคครับ bet สองขึ้นมาสองร้อยโอ้แบบนี้ก็เริ่มหวานเจี๊ยบเลยครับ ขยับ bet ขึ้นเลยครับ bet สี่ครับยัดกันเข้าไปแล้วเปิด auto ไปครับสามสิบหมุนครับ มาดูการ J มาหน่อย โอ้โหไม่เข้า Y ติด J หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ สิบสามจุดสองศูนย์ เขียวเน้นๆครับเขียวม่วงช่องสามมาหน่อยครับติดอย่างนี้สวยงามครับชมพูเน้นๆเน้นๆร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทมาดีแบบนี้ก็สวยงามครับ ขึ้น สองพันสี่ร้อย นะอ่ะขอไปต่ออีกหน่อยแล้วกัน โอ้โหโคตรดีครับแบบนี้ โอเคครับผม ก็ขอไปต่ออีกหน่อยนึงแล้วกันนะ โอเคมาปล่อยไหลไปครับนี่ bet สี่นี่ยังขึ้นไป สองพัน นะครับทำเป็นเล่นไปนะครับ ขนาดเล่น bet หนึ่งนะครับมีเพื่อนเดินแคปมาให้ดูนะโอ้โหแตกเป็นพันก็ยังมีนะเดิน bet หนึ่ง ไม่เชื่อไปดูได้นะครับผม ไปลองกันได้นะครับแต่ใช้เวลานานคือต้องแดงทั้งกระดานไม่ก็เซตเมื่อกี้ชมพูเข้าอะไรเงี้ย หารสี่ก็ได้ประมาณห้าร้อยนะ เมื่อกี้เราเดิน bet bet สี่วะ bet สี่หรือ bet สองวะ จำไม่ได้นะที่มันแตก สองพัน เมื่อกี้ <coughs> เอาเข้าฟรีสุดท้ายครับ มาดูกันสิบหมุน อ่ะ จัดไปครับสอง สี่ครับ bet สี่ scatter มา ไม่เข้าไม่มาครับ โอ้โหยังไม่มาครับ ช่องสามไม่ติด บึ้มแน่นอนช่องสองก็ไม่เข้าครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบไม่ติดครับ โอ้โห สวยไหลมาช่องแรกมาโอ้โห สองคนสุดท้ายครับ สวยแจ่มทั้งกระดานครับ ยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ครับไหลมายาวไปครับผมโอ้โห สองสี่สามเก้าครับ โอเค โอเคครับเงินรางวัลรวมไปครับผม ก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ ครับอ่ะ กดกันไปยัดกันไปครับ ลุยกันต่อยาวๆ สองพันสี่ร้อย ครับ bet สี่ มาดูกันบูบามซัมเบ้ โอ้มันยังไม่เข้าอีกอ่ะน่าจะจบเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับทุน หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับจบ สองพันสี่ร้อย ได้เท่านี้เพียงพอครับใครชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันฝากอีกช่องหนึ่งของผมนะ เอ็กซ์ วัน ช่องนี้นะ โอเคเดี๋ยวผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย